พาส่องเต้าลิซ่าสวยมาก ลุคทรงผมโพนี่เทล ปารีสสะเทือนทั้งเมือง รวมบรรยากาศลิซ่ายืนชิลนะคะ ทีมแม่รอหวีดมาฟังกันค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อย ก็ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าบ้านเรานะคะ คือน้องลิซ่าได้ขึ้นแสดงโซโล่ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ คือทีมแม่ไทยนี้รอหวีดตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองกันแล้วละค่ะ คืองานนี้นะคะ โดบกาแฟกันหนักมากกับคอนเสิร์ตงานกุศล Le Gala des Pièces Jaunes สองพันยี่สิบสี่ กับโปสเตอร์หน้างานนี้ line up ชื่อนะคะ ศิลปินอยู่หน้าหัวแถวค่ะ ทีมแม่ๆนะคะ ต่างก็ขึ้นเทรนด์โลกกันรอแล้วนะคะน้องลิซ่าแสดงจริงก็คือ เจ็ดโมงเช้าเวลาไทยบ้านเรานะคะ ก็ในระหว่างที่น้องได้มีการยืนรอการแสดงค่ะ น้องลิซ่าก็แต่งลุคสบายๆนะคะ ออกมารับชมการแสดงศิลปินคนอื่นๆค่ะสำหรับ Euro Peace Gala นี้ก็คือมีศิลปินทั้งในฝรั่งเศสและนานาชาติกว่า สิบแปด คน ซึ่งลิซ่าก็แสดงร่วมกับวงซิมโฟนีออเคสตรานะคะ ที่มีนักดนตรีมากกว่า ห้าสิบ คน เวทีก็ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ แน่นอนว่าแฟนๆชาวไทยก็รอลิซ่ากันหนักมากๆค่ะ กับคลิปนี้นะคะ เราก็มาดูลุคที่น้องลิซ่าได้เดินชิลๆมีบอดี้การ์ดนะคะ มาคุ้มกันน้องลิซ่า กับลุคทรงผมนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ทรงผมนี้ลิซ่าสวยมากๆ เป็นทรงผมยาวสีดำ มัดทรงโพนี่เทลนะคะ เป็นหางม้ายกสูง ความ impact ค่ะ เดินชิลๆในฮอลล์นะคะ ก่อนขึ้นการแสดง แน่นอนว่ามัดผมทรงนี้นะคะ ก็ไม่แปลกเพราะว่าน้องลิซ่านี้นะคะ เตรียมที่จะแดนซ์กระจาย แฟนๆต่างก็เรียกลิซ่าลิซ่าดังกันทั่วฮอลล์ค่ะ แน่นอนว่าน้องลิซ่าไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะคะ น้องทำการแสดงได้อย่างเต็มที่สุดมันสุดเหวี่ยงค่ะ เปิดฉากกับเพลง เอส จี นะคะ ที่ร่วม featuring กับ ดี เจ Snake ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงร่วมกันครั้งแรกนะคะ บนเวทีตามด้วยเพลงลลิสาและเพลงมันนี่ปิดจบค่ะ แฟนๆต่างก็ผุดขึ้นแท็กค่ะ แล้วก็ออกมาชื่นชมทั้งการแสดง ลุคการแต่งตัว ลุคทรงผม การแต่งหน้านี่คือให้ผ่านฉลุย อย่างชุดของน้องเองนะคะ ก็เป็นชุดสีทองค่ะ ประดับวิบวับนะคะ ด้วยกากเพชร เวลาขึ้นเวทีก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ ในส่วนของทรงผมนี้ก็เป็นทรงผมมัดยาวยกสูงมีหน้าม้านิดๆ แล้วก็ถักเปียข้างนะคะ เพิ่มความเท่เก๋กันไปอีก ชุดก็สวยคนก็สวยลิซ่าหุ่นดีมากๆ ในส่วนของชาวบลิงนี้ต่างก็เรียกลิซ่าลิซ่ากันทั่วฮอค่ะ ต่างก็ผุดขึ้นทวิตนะคะ ขึ้นเทรนด์โลก แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องคือประมาณ สามสี่ แท็กนะคะ มียอดรีมากกว่า หนึ่ง ล้านรีทวิตกันเลยทีเดียวค่ะ ก็แม้ว่าจะมาดึกมาเช้าแค่ไหน แฟนๆก็รอหวีดกันอย่างเต็มที่คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ